ว่าคนรุ่นเก่า รุ่นผมเนี่ย ที่รับราชการมาหรือเป็นนักการเมืองมา จนว่าฮอดอายุ 60 ปี 70 ปี ก็ยังบ่ทันเซาเล่น เพราะว่าหลงใหลหวานหอมกับอำนาจ เพราะว่าอำนาจตำแหน่งเฮ็ดให้มีเงินมีทอง เฮ็ดให้ร่ำรวย เฮ็ดให้คนเกรงขาม มันเลยซึมซับเป็นอยู่ใน DNA พี่น้องหลายคนที่บอกว่าผมเว้ามั่วเลอะเทอะไป หมู่เจ้าอาจสิคิดบ่ถึง อาจสิคิดบ่ถึง คนนี่มันสิเจริญเป็นยุคๆ ไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ตั้งแต่เป็นโลกมา ตั้งเป็นโลก ผืนโลก ใบโลก เป็นประเทศมา มายุคไดโนเสาร์ มายุคหิน มายุคอิหยังต่างๆ เข้ามา แต่ละยุคแต่ละสมัยคนนิสัยบ่คือกัน ผมบอกว่ายุคของผมเนี่ย เป็นยุคช่วงคอมมิวนิสต์ที่กำลังบุกประเทศไทย ยุคสงครามอินโดจีน ยุคคนที่บ้านแตกสาแหรกขาด สมัยผมเป็นเด็กน้อย ผมก็เคยได้ยินว่าบ้านแตก คนอพยพไปหม่องหั้นไปหม่องนี้ ไปตั้งหลักปักฐานหม่องใหม่ หม่องใดดินดำน้ำซุ่ม ก็พากันไปตั้งรกพกทางอยู่หั้น ความยากจนมันเฮ็ดให้คนดิ้นรนอดอยาก เห็นแก่โต ด้วยความยากจนลำบาก มันเลยต้องเฮ็ดให้เห็นแก่โต เฮ็ดซุมื้อ ซุมื้อ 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 มันก็เลยกลายเป็นนิสัย มันก็เลยลงไปในนี่ DNA แล้วพอมีตำแหน่งมีโอกาส ก็สาวเอาครับ กอบโกยมาใส่เจ้าของ บ่ว่ารุ่นเศรษฐี สาดเสื่อหมอนใบ กะความกดดันนั่นนะครับ ยากจน เลยเฮ็ดให้เป็นคนเห็นแก่โต พอร่ำรวยขึ้นมา มาเล่นการเมือง นิสัยความเห็นแก่โตของคนในยุค